ผ่านไป 2 สัปดาห์แล้วนะคะ วันนี้เราก็มาดูกันว่า สับปะรดที่เราชำน้ำเอาไว้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ตอนนี้ก็คือมีรากงอกออกมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกลงดินกันนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดที่เกิดจากการชำสับปะรดแบบนี้ แล้วก็ให้ลูกมาแล้วเราก็เอาลูกมากินแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอามาปลูกไว้ที่ดินบริเวณนี้นะคะ ก็ขุดหลุมลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการ ปลูกนะคะเอา รากลงไปในดินนะคะ นี่ต้องสวมถุงมือนิดนึงเพราะว่า หนามที่ใบของเขาก็ มีความแหลมนะคะปักมือได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ กลบดิน รอบๆไม่ให้สับปะรดหลุดหรือว่ากลิ้งออกมานะคะ เพราะว่าเคยเอาไปวางไว้เฉยๆไม่ได้กลบไม่ได้ฝัง ก็บางทีก็ล้มกลิ้งล้มหงายนะคะ ก็ต้องจับ ตั้งหลายรอบเหมือนกันก็เลย ฝังขุดฝังดีกว่า ฝังรากเอาไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เสียงแม่ไก่ร้องนะคะ เราไปดู ไก่ไข่ของเรากันดีกว่า
เป็นอะไรร้องทำไม ร้องทำไมอยากออกมาเหรอ
ท่าทางจะอยากออกมาข้างนอกนะเนี่ย
ไปเที่ยว
ออกไปไกลนะ วันนี้ก็มีไข่ให้เราเก็บอีกแล้วนะคะ ก็ครูนาถเลี้ยงไก่ไว้ ซื้อมาตอนแรกเป็นลูกเจี๊ยบเลยนะคะ 10 ตัวนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบประมาณ 1 หรือ 2 สัปดาห์นะคะ ซื้อมา 10 ตัวแล้วก็เลี้ยงเอาไว้นะคะ 6 เดือนผ่านมาก็เริ่มออกไข่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือไก่อยู่ 6 ตัวนะคะ เพราะว่าวันแรกที่เอามาเลยตายไป 3 ตัวตั้งแต่วันแรก แล้วก็เลี้ยงลูกไก่ทั้ง
ไข่ไปแล้วนะจ๊ะ
7 มาจนโตเลยนะคะ จนที่จะเริ่มออกไข่ได้แล้วก็ พอคุณพ่อเขาปล่อยออกมาเดินเล่นนะคะปรากฏว่าหายไปตัวหนึ่ง
เอาไข่เลยนะ ไข่ใครไม่รู้
ก็ตอนนี้ก็เลยเหลือไก่ 6 ตัว ซึ่งใน 6 ตัวนี้นะคะ ก็มีตัวผู้ 1 ตัว แล้วที่เหลือ 5 ตัวก็เป็นตัวเมียค่ะ อันนี้ก็เป็น ขั้วสับปะรดนะคะ ที่ชำไว้ตั้งแต่ น่าจะประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นต้นแรกนะคะ ที่ชำไว้แล้วเราก็ได้กินผลไปเรียบร้อยแล้ว รอยตัดไปยังอยู่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ชำไว้นานแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เรามารอดูกันว่าเราจะ ได้กินอีกไหมนะคะ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ ตรงนี้ก็มีฝนตกมีหญ้ารกๆเอาออกก่อนนะคะ